ครับเจ้าขาวเทอร์โบ มานอนอยู่อู่ หลายเพลาแล้วนะครับ ยังไม่พร้อมกลับบ้าน เนื่องจากรถ ท่าน เฮียวิทย์ท่านเต็ม ปริมาณงานล้นมือ เราเป็น ลูกค้า VIP รอได้ โอเคครับขอบันทึกไว้ก่อนนะครับวันนี้วันเสาร์ ที่ 3 สิงหาคม 2567 มาเยี่ยมรถ เจ้าขาวเทอร์โบนะครับนี่เป็นให้โชคด้วยเด้อนี่เห็นไหมครับงวดหน้าที่หนึ่งเด้อดูเอาเองนะครับ ครั้งนี้สองตัวงวดหน้าที่หนึ่งเด้อดูเอาดูเอา ครั้งนี้สองตัวงวดหน้าที่